แรกว่าจะ
อันนั้นอันนั้นไม่ได้
วันนี้ขอต้อนรับป๋าเพนนะครับ
จ้างจ้างวินไป
กลับมาจากประเทศไหน
จ้างวินไปซื้อให้นะ
ครับป๋ากลับมาจากประเทศอะไรนะ
เราเราต้องเลือกเองนะ
บังกลาเทศครับ
กลับมาจากบังกลาเทศนะครับนี่ครับ
ทำมูทูตอีกแล้ว
เออเออ
อ่า อะไรยูทูบ
เนี่ยครับก็
ครับสบายดี
สบายดีครับเออ
โล่งวันนี้โล่งแต่คนเยอะคนเยอะ
นี่ วันนี้เลอะ เออคนเยอะนะครับ กลับมาคิดถึงกับข้าวไทยครับ ก็จะมี
นี่
อะไร
ลาบก้อย
ลาบ
ตับก้อย
ซกเล็กลาบก้อย ต้มแซ่บ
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 แล้วก็น้ำตก
แหม่ถ้าน่องลายจิ้มเป็นไง
อ่า
อ้าวโห
เอ่อปลาเคี้ยวไหวเปล่าแค่นั้นแหละ
ยิ้ม พรุ่งนี้แล้วกัน
เอาคิดถึงกับข้าวไทยนะปัจจุบันบังกลาเทศมานานครับเนี่ย
พรุ่งนี้แล้วกัน
ร่ำรวยกลับมาร่ำรวยกลับมาครับ
อืม
วันนี้จะไปเจาะเลือด
เอ่อสมาชิกใหม่กลับมาอีกแล้วเก่าแล้วครับ แต่ไปอยู่ประเทศนอกประเทศนอกครับ
เนี่ย พอกลับพอกลับมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแล้ว
เอ่อกูอินเตอร์มาแล้วเนี่ย
ค่าน้ำค่าไฟค่าหวยค่าบอล
เออ โอ
เออเย้อะแยะเลย
แสดงว่าเป็นคนมีค่า
เขามีค่า
พันแปดไม่มีนะพี่
เออ
มันเยอะ
พันแปดไม่มีแล้ว
ลุงลุงมีค่าบอลด้วยเหรอ
เฮ้ยไปโดนใครบ้างเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่โดนนะ
สมาชิกเก่าๆ
ครับไม่มี
ผมผมก็พูดตามภาษาที่ว่า
นะครับนี่ครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายของพวกประเทศไทยเราเนี่ยมันเยอะ
โดนผมก็ผมก็โดนหมดแหละ
รตนาถ
เราก็กินซกเล็กกันนะ
โดนโดน
เอ้ยจ้ะ
จ๊ะวันนี้
โดนคนเดียวเลย
อันนั้นอะเอาไว้ใช้ส่วนตัวเลย
แหม
เดี๋ยวซื้อใหม่ผมไปซื้อเอง
อ่าเราชิมกับข้าวประเทศไทยก่อนนะซกเล็กก่อนเลยซกเล็กก่อนเลยหรือ
เฮ้ย
อย่ามัวแต่โม้อย่ามัวแต่
จะกินอะไร
กลับ
โม้
เออ
กิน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 
ต้มแซ่บก่อนนะนานๆทีได้กลับมาอาหารไทย
กลับมากลับมาอายุเยอะ
ร้อนไหม
โอ
ขึ้นแล้วเนี่ย
้ไม่ร้อนแล้ว
อุ่นได้ปะ
เนี่ย
นานแล้วอ่ะ
ตะเพียน
ครับ
กลับมาอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
ฟันเขาดีกินไงกิน
ไม่ไหวเลยลุง
อ่าเนี่ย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 
ข้าวได้
ไม่ไหวไหม
เนี่ย
ไม่ถาม
พี่เพนพี่ผอมไปนี่
อ่ะ
หอม
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
หอม
ฟันกินข้าวไม่ได้
อ่าชิมชิมโชว์แฟนคลับเขาหน่อยเนี่ย เอฟ ซี เขาหน่อย ไม่ได้มานานแล้วอยู่ไม่ได้กินกับข้าวประเทศไทยนาน
เดี๋ยวให้ลุงให้ลุงกินกับเมี่ยงก่อน
เดี๋ยวเอาลองกินกับแป้งก่อน
แล้วครับเนี่ย
ครับ
อืม
เขาเคี้ยวผักเคี้ยวอะไรได้สบายสบาย
ข้าวเปล่า
ว่ามันเหมือนไหมที่เราทำเองอ่ะ
อ่า
อืม
อ่าไปอยู่นู่นโอ้หิวครับอยู่บังกลาเทศไม่ได้กินนานเลยครับเนี่ย
เออ
อาหารอย่างนี้เนี่ย
ซีนงัว
ร้าน
มีคนทำให้กินอยู่แต่มันไม่นัวแบบนี้
เนี่ย เออก็บอกแล้วมันก็สู้
นี่นี่
เครื่องเครื่องเครื่องปรุงไม่
ประเทศไทยเราไม่ได้
ร้าน
เหมือนกัน
ร้านนี้เขา
นี่อย่างนี้กินโชว์ได้เลยเนี่ย
ย้ายมาใหม่แล้วเนี่ย
เออ
ฟันเขาดีไง
เออ
เยอะไปบ้างน้อยไปบ้างเหนียวไปบ้าง
กินผักกิน
เออ
อืม
แต่สู้ประเทศไทยไม่ได้
ไม่ได้
ใครอยู่ต่างประเทศก็คิดถึงบ้านทุกคนแล้วครับประเทศไทยอะไรก็ดีหมดแล้วครับ
ถ้าไม่เข้าใจทำ
เออ
เออ
มันจะขายไม่ได้เอาสิ
เออ
เอาทำมั่วๆไม่ได้นะต้องรู้นะว่าเนื้ออะไรมาทำนะ
เอออยู่นู่นเขามีเนื้อแกะเนื้อแพะแล้ว
มีมีมี
เนื้อวัวเขากินอยู่
เนื้อผสมหรือว่าเพียว
ไม่เพียวอ่ะ
ไม่เพียวโอเคครับเดี๋ยวก็
อันนี้อันนี้เพียวป่ะ
โอเคนะครับ
เปล่าครับน้ำแข็ง
เดี๋ยวก็จะ
แล้วขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
พากันฉลองให้หน่อยก่อน
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งก่อนครับ
แฟนคลับก็ติดตามมาเลยนะจ๊ะอย่าให้ได้ขาดสายนะครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาแข็งก่อนเลย
น้ำ
นี่
ถ้าฟันดีๆกินผักโชว์ด้วยกินกับเนี่ย
แข็งไม่มีครับเดี๋ยวเติมผมเอาในร้านการ
ควบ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 
อืม
ผมเติมมา
ควบ
นี่
ถ้าเรา
รู้
กับข้าวอย่างนี้แหละครับ
ถ้าเราเอามา
ไปไหนมาก็ต้องกลับมากินกับข้าวไทยแบบนี้
ไม่มีนะครับ
นี่
แหละครับ
มีกระติกเรามีกระติกป่ะ
ลาบเป็ดอันนี้ลาบเป็ด
อ่ะอันนี้ลาบเป็ดเหรอ
ลาบเป็ดลาบเป็ด
น่าจะมีนะมีลาบเป็ดเดี๋ยว
โหดูน้ำตกหมู
ลาบเป็ด
จาน
อืม
อืม
จาน
มันเป็นยังไง
ลาบเป็ดจานเบ้อเลยเลย
จะเร็ว หากระติกมาให้ใส่น้ำแข็งหน่อยดิ
สดเลยลูกพี่สดเลย
ใจ
เดี๋ยวให้บองกินให้ดูครับ
อันนี้นี่กะทิใส่น้ำแข็งวะ มีมี ปลาเราบ่กินเปรี้ยวเราจะกิน
ลาบเป็ด
ไอ้ซกเล็กซกเล็กนี่ครับปั๊บ
ถ้า
ครับมา
ถ้าชอบแบบ
ยังไงบ้าง
กลับมาบ้าน
แบบสีก็มี
เขาเรากินเหล้าขาวเนี่ย
มาหาร ว่าแบบสีว่ามีเห็นมาเนี่ย
โอ้ย
แบบสีว่ามี
มีคนละว่า
กลมกลม
จังหวะกันไหม
เออ พูดพูดภาษาแล้ว
อำลำอำลำอำลำ
ให้แฟนคลับให้แฟนคลับผมฟังไงเดี๋ยว
ได้ไม่เป็นไร
สาวสิบุรีรัมย์ศรีสะเกษก็รออยู่
ดีโคตรมาผมเนี่ยไส้ดีเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย
ไส้ดีง่วงก็ได้
นี่นะ
แต่คนมาผม
อ้าวพูดเลย
เอาให้เอาให้
บอกเขาก่อนเลยว่าเออ
เอาเหล้ามาขวดนึง
เอาไปดีกว่า
เออ อยากให้พูดกับแฟนคลับผมไม่พูดเลย
จ่ายค่า
บ่ได้บ่ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวพวกผมจะ
เดี๋ยวค่อยอ่าน
กินเลี้ยงกันก่อน